ครับสวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะครับ มื้อนี้บ่มีเวียกมีงานหยังก็เลยว่า มาหาย่างเล่นนำทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ปุ๋ยก็หว่านบ่ทันทั่วซ้ำดอก เหลืออยู่ประมาณสอบหนึ่งนี่ล่ะ มื้อนี้ก็ครึ้มหมดมื้อเลย พาเบิ่งบรรยากาศ ช่วง ใกล้สิแลงๆแล้วล่ะนี่ ทุ่งไร่ทุ่งนา ข้าวก็งามอยู่ครับปีนี้หญ้าก็มีก็งามคือกัน มีน้ำตกให้เบิ่งนำพี่น้อง น้ำตกก็บ่ใหญ่แรง มือปืนมานำ